สวัสดีค่ะนักเรียนและคุณครูปลายทางทุกท่านนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองนะคะวันนี้เราเจอเจอกันทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆเดือนละคะ อ้าวพศอะไรเอ่ย นะคะผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองของเด็กๆนะคะเป็นไงเอ่ยปรับตัวได้กับป .สี่ ได้ยังคะลูก อ่าปรับได้แล้วนะคะตอนนี้เริ่มรู้สึกหรือยังว่าชอบวิชาอะไรเป็นพิเศษมีไหมคะ อ่าคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์แล้วอะไรอีก ภาษาไทยค่ะลูกนะคะสุขศึกษาด้วยโอ้ดีใจจังติดท็อปสิบด้วยนะคะเด็กๆอ่าดนตรีด้วยนะคะเด็กๆบอกว่าหลายๆวิชานะคะนี่ก็แสดงว่าเด็กๆนั้นโตขึ้นมาอีกหนึ่งปีนะคะทำให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงนะคะหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นพัฒนาการของเรานั่นเองนะคะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนในทุกๆวิชานั่นเองนะคะส่วนวันนี้ก่อนที่เราจะ เข้าสู่บทเรียนนะคะเด็กครูมีกิจกรรมดีๆก็คือเคลื่อนไหวประกอบเพลงค่ะตามคำเรียกร้องค่ะลุกขึ้นยืนนั่งต้นทางและปลายทางได้เลยค่ะ อ้าวพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเชิญเลยนะคะ ผู้นำเต้นอยู่ไหนจ๊ะ อ้าวไปเลยค่ะเพลงแรก
มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนดี ผู้ชายขี้อายเฝ้าสงสัย อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหมอย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยังไม่จีบเลยยังไม่จีบเลยนะอย่าหอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ถ้าฉันกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เกรงแต่รั้งรอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหมอย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเถอะนะช่วยหน่อยเถอะนะขอใจเธอก่อน โอลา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 อาอาอา เธอไม่ใช่ดอกไม้หรอกแต่ไม่ใช่ก็เหมือนอยู่เป็นอะไรไม่รู้ฉันอยากเป็นแมลง บินมาอยู่ตรงหน้าเธออยากจะอยู่ใกล้ๆเธอคนอะไรไม่รู้เย้ายวนใจแรงใครจะมาตอมใครจะดอมดมฉันไม่สนขอชมให้ชื่นใจมันจะเป็นไงมันก็เป็นกันฉันจะขอบินเข้าใส่ เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมก็หอมเธอใจอีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองทั้งน้อมเธอทั้งเนื้อตัวและหัวใจเลย
ฉันไม่ใช่ชาวนาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้เธอได้ยอมเธอได้ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม
โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา ตัวเธอมันก็หอมอยู่มือเธอคงยิ่งหอมกว่ามันก็อยากจะรู้แก้มเธอขนาดไหนอยู่ห่างๆก็ได้กลิ่นมันรันจวนจนได้ใจก็มันอยากจะขอใกล้เธอมากกว่านี้ใครจะมาตอมใครจะดอมดมฉันไม่สน ให้ชื่นใจมันจะเป็นไงมันก็เป็นกันฉันจะขอบินเข้าใส่ เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมก็หอมเธอใจอีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองทั้งน้อมเธอทั้งเนื้อตัวและหัวใจเลย
ฉันไม่ใช่ชาวนาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้เธอได้ยอมเธอได้ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม
โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมก็หอมเธอใจอีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองทั้งน้อมเธอทั้งเนื้อตัวและหัวใจเลย
ฉันไม่ใช่ชาวนาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้เธอได้ยอมเธอได้ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือน ฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา
ทำไมนะ